คุณผู้ชมครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ก็ได้เดินทางไปมอบเงินเยียวยาให้แก่ญาติของนายฮัมดี มะกาเซ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ อส. ของอำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเสียชีวิตจากการที่ถูกคนร้ายได้ลอบวางระเบิดและซุ่มยิง ขณะที่ออกปฏิบัติหน้าที่คุ้มครองครูนะครับ เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้สร้างความสูญเสียให้แก่เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนาย และก็ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวน 5 นายครับ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ ที่บ้านเลขที่ 52/2 หมู่ที่ 3 บ้านจือแร ตำบลสาวอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ก็ได้เดินทางไปมอบเงินเยียวยา โดยไปมอบให้แก่นางสาวฟุรดา มะลี ซึ่งเป็นภรรยาของนายฮัมดี มะกาแซะ เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลศรีสาคร อำเภอศรีสาคร ซึ่งเสียชีวิตจากการที่ผู้ก่อเหตุรุนแรงได้ลอบวางระเบิด แล้วใช้อาวุธปืนยิงซ้ำ และจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ได้ทำให้จ่าสิบเอกมะนายี สาเมาะ และนายสูดิง ดอเลาะ เจ้าหน้าที่ประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลศรีสาคร ได้รับบาดเจ็บไปด้วย เหตุเกิดที่บริเวณริมถนนบ้านไอเยง หมู่ที่ 3 ตำบลศรีสาคร อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ขณะที่ทั้งหมดนะครับได้ร่วมกับกำลังพลรวม 5 นายขี่จักรยานยนต์กลับจากการปฏิบัติหน้าที่การรักษาความปลอดภัยโรงเรียนบ้านไอแยง เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ โดยนายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้พูดคุยกับนางสาวฟุรดาและบุตรชาย ซึ่งศพของนายฮัมดีญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่กูโบบ้านจือแร หมู่ที่ 3 ตำบลสาวอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเฝ้าระวังนะครับ แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุก็พยายามหาทางที่จะก่อเหตุให้ได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปนะครับ รวมทั้งการมอบเงินเยียวยาอย่างที่ทาง สบต. กระทรวงมหาดไทย และก็หลายๆ หน่วยงานได้ดำเนินการอยู่นะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสนะครับ ติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ